สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้งนาฬิกา 3615 นะครับผม อย่างแรกนะครับผมให้ลูกค้ามาด้านข้างครับ ให้กดปุ่ม A นะครับ หรือปุ่มที่ 1 นะครับ กดไปเลยนะครับ 1 ที จะเห็นว่าไฟจะกระพริบนะครับผม หากจะต้องการที่จะเพิ่มเวลานะครับ ให้กดปุ่มด้านข้างนะครับ ปุ่มที่ 2 หรือปุ่ม B นะครับผม ปุ่ม C จะเป็นการลดเวลานะครับ ปุ่ม C ด้านข้างเหมือนกันนะครับ ปุ่ม C นี่ปุ่มที่ 3เป็นการปรับลดเวลา ปุ่ม B เป็นการเพิ่มเวลานะครับผม หากลูกค้าต้องการย้ายตำแหน่งที่กระพริบนะครับผมให้กดปุ่ม A อีกรอบนะครับผม อีกรอบก็จะเป็นการย้ายตำแหน่งนะครับผม ตามนี้เลยครับ พอคุณลูกค้าตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยให้คุณลูกค้ากดปุ่ม D นะครับ หรือปุ่มที่ 4 นะครับผมปุ่มด้านข้างปุ่มนี้ เพื่อเป็นการ หยุดการตั้งเวลานะครับผมไฟก็จะไม่กระพริบกดทีนึงนะครับ ปุ่ม D ปั๊บ ทีนี้เวลาก็จะเดินตามที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม